เราจะวาดตัวนี้นะคะ เอาเลย มีกี่แฉก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> ว้าว ไม่ใช่เฮส มาม่าจะวาด Baby Shark <laughs> มันเหมือนไหมอ่ะ ดูให้มันเหมือนแล้วกันนะคะ โอ้ย ไหนไหนไหน เห็นล่ะ ดูให้มันเหมือนนะคะ โอ้
Wow, Baby Shark.
Shark ไหม มันเป็น Baby Shark ไหมอะ ไม่ใช่สิ มันต้องวาดอย่างนี้ลง เออ <laughs> มันไม่เป็น เป็นไหมอะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เอาตรงนี้ใหม่ ไม่สวยเลย วิชาศิลปะนะคะ ได้เกรด 1 นะทุกคน <laughs> ไม่มีศิลปะเลย ได้อยู่ เป็นไหม shark อะ
Vil du ha yoghurt?
Ok.
Vil du vann? Hvor er vann, da? Vann, vann, nå tørker jeg det.
Jeg gir vann.
Mm?
Jeg gir vann, you mean.
Nå strekker jeg da.
ฮะ
Nå strekker jeg.
Ja, plastic och grejer. Åh! Det är tjej. Wow, yoghurt.
ว้าว เอลล่า
Oj! Ja, den var fin och stor. Herregud.
<laughs> Oh no มันเป็นไหมอ่ะ โอ้แสดงว่ามันได้อยู่
Wow, baby shark.
โอ้ Baby Shark สวยไหมคะ <laughs> มามาวาด Baby Shark เหรอ Oh no
Baby shark.
เอส
So.